สวัสดีครับ ปีขาล คลิปนี้เป็นคลิป ข้อควรระวังประจำเดือนเมษายน คลิปของขานกับฉลูเสื้อสีชมพูเหมือนกัน ท่านที่เกิดปีขาล ก็ควรระวังหรือเรื่องที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ ตั้งแต่อาทิตย์แรกของเดือน ระวังจะมีปัญหาเรื่องการเงิน ระวังนะ ท่านจะมีปัญหามีอุปสรรค นะเรื่องการเงิน แล้วก็ ในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องงานด้วย ระวังนะครับ นะ เป็นความเชื่อนะ ในเดือนนี้ หากว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้น ท่านเฉยๆนิ่งๆนะครับท่านเฉยๆนิ่งๆไว้ งานมีเรื่องหรือเดือดร้อนหรือตกงานก็ช่างมัน เพราะดวงขานมีดวงเคลื่อน เหมือนแผ่นดินไหวตอนนี้ ชะตาชีวิตขานครับ เมษานี้ให้ระวังจะมีเรื่องเดือดร้อนเรื่องงานกับเงินจะเป็นอุปสรรค ระวังให้มากเลย ระวังให้เต็มที่เลยแล้วกันเพราะฉะนั้นก็หมั่นแผ่บุญแผ่บารมี นะครับสร้างบุญสร้างบารมีแผ่ไปด้วยอุทิศกุศลให้ หรือไม่ทำผิด นะไม่ทำผิด ไม่คิดชั่วไม่คิดเรื่องไม่ดีทั้งหลายอย่าไปกระทำมัน นะครับนะอย่าไปคดอย่าไปโกงอย่าไปหลอกอย่าไปลวงใครอย่าคิดจะไปขย่ำหัวใครเขา <laughs> ขานดวงท่านมีดวงเปลี่ยนงานแน่นอน ใครที่ คนที่งานกำลังเดือดร้อนอ่ะ นะถ้าท่านกำลังเหมือนคิดกำลังอยากจะเปลี่ยนงาน นะ อยู่ไม่ได้แล้วงานมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาทำใจไม่ได้ถูกกันถูกแกล้งอะไรพวกเนี้ย เมษานี่ร้อนแน่ นะร้อนเลยร้อนจนไม่อยากอยู่ มันมีดวงของเสือบางตัวนะครับเสือบางตัวเนี่ยจะมีเดิน เกณฑ์เนี่ย เหมือนไปต่างประเทศ นะ จะไปประเทศไหนก็ตามนะครับ นะมีดวงไป แต่ส่วนมากแล้วเสือ หลายตัวเลย เนี่ยเดือนนี้เมษาเนี่ยจะติดขัด มีปัญหาเรื่องการงานเรื่องการเงิน หรือว่า ธุรกิจมีเรื่องมีราวมีปัญหาเกิดขึ้น มันทางออกทางเดียวนะครับนะคือท่านต้อง ปล่อยวาง นะปล่อยวางเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ดีสำหรับท่านนะในเดือนนี้นะเดือนนี้อาจจะไม่ดีเลย นะเพียงแค่ท่านคอยระมัดระวังไว้ นะก็แนะนำนะครับว่าให้อยู่ในศีลกินในธรรมไว้ให้มากๆเพียงแค่ระมัดระวังอย่าไปโลภมากอย่าลงทุนอะไรมากมาย soft safe นะครับ soft safe ตัวเองไว้ให้มากๆตอนนี้ช่วงนี้นะ แผ่นดินไหวแผ่นดินสะเทือนมันก็สะเทือนไปหมด ดวงชะตาของท่าน ช่วงนี้นี่ลุงแนะนำเสือต้องถือศีล นะครับเสือต้องถือศีลขานต้องปฏิบัติธรรม แล้วก็ระมัดระวังไว้ ดวงก็มีเหตุด้วยนะมีเหตุที่จะ ถ้าท่านทำอะไรไม่ดีไว้ท่านก็มีเหตุถูกจองจำ ระวังนะ ดวงคือขาคอเช็คดวงดูหน้าขานนะครับลุงแนะนำเลย ไปดูหมอดูดวงที่ไหนก็ได้ <coughs> มีเงินมากก็ดูที่มันแม่นๆแพงๆไปมีเงินน้อยก็ไปดูที่ราคาถูกๆหรือว่าเสียดายเงินก็หาดูหมอดูตามวัดใต้ต้นโพใต้ต้นมะขามลองไปเช็คดวงดูแล้วก็ให้เขาตามศรัทธา ลองดูครับหมอดูใต้ต้นไม้บางทีตามวัดวาบางทีก็แม่นเหมือนกัน นะลองไปดูเขานะ ลุงก็แนะนำเลย ลุงไปตามวัดเนี่ยลุงเจอพวก หมอดูเยอะนะลุงก็ไปนั่งดูแหละ <laughs> ลุงดูดวงนะ ลุงไปวัดเนี่ยไม่พวกหมอดูเขาไม่รู้จักลุง เขาไม่รู้จักลุงหรอกเพราะลุงไม่ได้ไปเปิดเผยตัวเราเป็นใครลุงไปก็แต่งตัวธรรมดาเหมือนที่เห็นนั่นแหละใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวเหมือนบ้านนอกเข้าเมืองอะ ก็ไปนั่งดูดวง100 200 300ลุงก็ดู วิชาชีพเดียวกัน บางทีลุงเห็นนะตั้งแต่ลุงเดินเข้าไปในวัดเนี่ย ไม่มีใครดูดวงกับหมอดูในวัดนะ <laughs> ลุงก็นั่งดูสงสารเขาไงเอาเงินของเราที่เราดูดวงนี่แหละเอาไปแบ่งให้เขาก็ให้เขาดูดวงให้เราบ้าง นะก็เรียกว่าฟังวิชาเขาด้วยแล้วก็เราก็ช่วยเขาด้วย นะครับเมื่อเรามีโอกาสมากกว่าเขาใช่ไหมลุงมีช่อง YouTube ลุงก็ยังมีโอกาสมากกว่าเขาที่เขาไม่มีช่อง YouTube ที่จะโปรโมทอะไรเขาก็คอยนั่งดูดวงคนที่มาที่วัดเท่านั้นเองพอลุงไปเห็นลุงก็ดูอุ้ยดูแล้วพอลุงก็ขำตัวเองเหมือนกัน <laughs> หมอดูก็ว่าไงป่ะ ลุงทำงานอะไรเนี่ยลุงนั่งอยู่เฉยๆลุงก็ได้เงินพูดไปพูดมาลุงก็ได้เงิน <laughs> ลุงก็นั่งครับ ขายของ <laughs> ขายของค่ะ ลุงก็บอกขาย เสือครับ เดือนนี้นั้นเนี่ยลุงบอกเลยแล้วท่านต้องปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมถือศีลปฏิบัติไม่มาก สวดมนต์ไหว้พระทุกวันทุกเย็นอะไรก็ทำไปเถอะนะครับแล้วมันจะสงบ ก็หมายความว่าเดือนนี้เมษาเนี่ยเสือจะร้อน นะจะร้อนอกร้อนใจกลุ้มใจทุกข์ใจมีอุปสรรคการเงินติดขัดนะชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือว่าเงินดี เงินเข้าแสนออกแสนคือเก็บเงินไม่อยู่ นะครับเก็บเงินไม่อยู่ นะแต่ยังโชคดีหน่อยได้บริวารที่จงรักภักดี เสือครับใครมีบริวารเป็นผู้หญิงนะโชคดีมากเลย นะมีบริวารเป็นผู้หญิงโชคดีมาก นะ เพราะฉะนั้นครับในเดือนนี้คนเกิดปีขาลเนี่ย ไม่ต้องละโมบโลภมากไม่ต้องหวังถูกหวยรวยเบอร์ไม่ต้องหวังโชคลาภอะไรมากมาย ให้ทำใจแบบสบายสบายหากินไปเรื่อยๆ แล้วก็ดวงเกณฑ์ชะตาชีวิตมันมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์ที่จะต้องเคลื่อนย้าย อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานหรืออาจจะได้งานใหม่หรือดวงท่านอาจจะไปต่างประเทศเลยก็ได้ มีสิทธิ์มากเลย ไปยังไงอะลุงไม่แน่หรอก นะมีเพื่อนชักชวนแนะนำไปก็ไป รุ่นน้องมาชวนไปก็ไป มีคนมาจีบมาชอบเรา มาชักมาชวนเชิญชวนให้เราไปเป็นผัวเป็นเมียเขาโดยถูกต้องตามกฎหมายเราก็ไป คือมันมีอุปสรรค ขานเนี่ยนะ เดี๋ยวเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยเริ่มไปเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มมีอุปสรรคแต่อุปสรรคของท่านมันก็จะมีคนช่วย แต่นี้ว่าอยู่ที่ตัวท่าน เอาไม่เอาเท่านั้นเอง นะครับเอาสรุปรวมความขานดีไม่ดีดีครับ ดีตรงไหนดีที่ได้หนึ่งเปลี่ยนงาน <laughs> ดีได้เปลี่ยนงานดีได้โยกย้ายเดินทางนะก็ดีที่ได้ปฏิบัติธรรมได้ถือศีลภาวนาแล้วถ้าท่านมีวาสนานะ ถ้าท่านมีวาสนาบารมีท่านก็จะได้คู่ครองที่เขาเรียกว่าอะไร คู่บุญไม่ใช่เด้ศีลเสมอที่เขาเรียกกันแบบนั้นนะ ถึงแม้จะในตำแหน่งดวงอาจจะไม่ใช่คู่รักคู่แท้แต่เป็นคู่อุปถัมภ์ นะครับขานนะดวงของท่านแล้วก็ขานบางตัว <laughs> เป็นพ่อไม้แม่ไม้ของแชมป์ตลอดกาลนะครับแน่แน่ ชัวร์เลยขานดวงเดือนนี้มีสิทธิ์เป็นม่ายมีสิทธิ์ที่จะเป็นโสดมีสิทธิ์ที่จะสละทิ้งความสุข ในครัวเรือนในครอบครัวคือทิ้งผัวทิ้งเมียหรือผัวทิ้งเมียทิ้งหรือเขาอาจจะขอล่ำลาจากเราไปอยู่วัดถือศีลลาไปบวชอนุโมทนาไปเลย แต่ถ้าใครที่เป็นม่ายดีอยู่แล้วก็ครองความเป็นม่ายไปนะครับแล้วก็ถือศีลภาวนาไป ขอให้ท่านผ่านให้ได้นะครับเดือนนี้ขานถ้าลุงทำนายทายทักแล้วตกอกตกใจขอโทษนะอย่าตกใจครับเตรียมตัวระวังไว้แค่นั้นเอง นะครับ นะเตรียมตัวระวังไว้ถ้าใครผ่าดวง ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยก็ถือว่าบุญเก่าบารมีเก่าของท่านช่วยหนุนนำท่านอยู่นะครับหรือบุญที่ท่านทำมานั่นแหละมาช่วยท่านอยู่ท่านก็เลยรอดวิกฤตไปแต่คนที่บุญไม่พอบารมีไม่ถึงเตรียมตัวครับ เร่งรีบทำนะครับนี่ต้นเดือนลุงออกคลิปมาให้นะครับโชคดีครับทุกคนครับขาน